หายด้วยเอฟ
ฮะ
หายด้วยเอฟ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เหรอ
ไม่รู้ตกไหมรุ่นไหมเดียว
โทรศัพท์เหรอ
เออ
ใส่โทรศัพท์ซูน
มัน เรามีโทรศัพท์ไหม
ไม่มี
ยืมโทรดีพี่โทรหาเลยแบบรัดจำท่านี้ไม่รู้รัดตรงนี้แล้วก็เนี่ยเราสร้างยานึงมันรัดจึงไม่พบ
ไม่ ไม่มีไม่มีเราไม่ได้มีโทรศัพท์เราไม่มีโทรศัพท์ ตกแบบนี้เหรอ
ไม่มีจริง
เออไม่มี
เดี๋ยวไปบ้านก็แล้วเดี๋ยวไป ให้หลานยาไม่พบเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ แม่มาโทรหาเลยเพื่อเพื่อพบเดี๋ยวไปบ้านก็
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วถาหมู โถเอาเลยที่ อ่า ฟางเข้าไปเร็ว ปิดเครื่องปิดเครื่องปิดเครื่อง ปิดเครื่อง อ้าว เสร็จแล้วก็ลบลื่นเลยพี่ล่วงอย่าไปเปิดบ้านไปเปิดบ้าน
กลับแล้วติดกลับแล้ว เยื่อติดกลับแล้ว เออแบบตัวนั้นไม่ ตัวทับเราเล่นไหมเดี๋ยว
ไม่เห็นโว้ย
ตัวทับเรามันน่าพลัดวันเลยแต่เราไม่มีตัวทับโทรเลยไปสิแม่แม่ก็ไม่มีตัวทับ
ไม่เห็นโว้ย
แมน
แมนโว
มั้นใจ
ย มันใจโว้ย
มันอยู่รักเดียววิ ว่าติดเครื่องตัวทับติดเครื่องเสร็จแล้วตัวทับติดเครื่องเสร็จแล้ว ขอบคุณครับ โรเมนแมน
ไม่เห็นโว้ย
แมน
แมน พุดพุด
มึงอะ
เอ้ย
มึงไม่ได้เอาไม่ได้เอาแบบติดเครื่องเลยไม่ให้นะ
ไม่ไม่ฮะไม่พบเราไม่เห็นไม่จวน
แมน
แมน ฮ่าฮ่าสัตว์กู <laughs> ไปเลี้ยวไปเลี้ยว เปิดแหล่ที่ อ่ายังเหลี่ยมเลย ทอดสิเมาใช่นี่ เดี๋ยวเปิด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 
เปิดเครื่องไงเปิดเครื่องไง อือ
ถ้าเป็นไรระเบิดได้